โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้ของใหม่ Free Fire มาอีกแล้วครับทุกคนนี่ไง สงกรานต์มันใหญ่ศาสตร์อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ เริ่มต้นเพียง 19 เพชรนะครับผมไปเราไปดูกันหน่อยละกันโหชุดเท่ว่ะ เท่ดีว่ะคนดูมามีอะไรกันบ้างวะ เฮ้ยชุด มีปลาฉลามเป็นสกายบอร์ดหรือเปล่านะเป็นน่าจะเป็นบอร์ดนะมีชุดมีกระเป๋าเนาะ โอเคทุกคนไป เราทำการสุ่มมันเลยเดี๋ยวรอดูว่าหมดกี่เพชรนะผมคนดูช่วยจำเพชรผมด้วยนะว่าเพชรผมมี 7,103 เพชรนะครับผมแล้วก็เรามาลองดูกันว่า สุ่มชุดนี้มันจะหมดกี่เพชรครับผมไป โอเค ไปครั้งที่หนึ่งเลย 1 2 3ไป ปั๊บ ปึ๊บ เฮ้ย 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 โอ้ย เปิดมาก็แบบ ถอนหายใจแล้วนะไป ต่อกันเลยครับทุกคนเฮ้ย เฮ้ย เอามาแล้ว อุ้ยเฮ้ยคุณดู เชี่ย คุณดู อุ้ยเราได้ปลาฉลามแล้ว เอ้ยคนดูได้ปลาฉลามแล้วผมเราได้สกายบอร์ดปลาฉลามแล้วอุ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก เอาดีเว้ย โอ้ยโชคดีนะคนดูสุ่มไปแค่3 ครั้งไหม3 หรือ 4 ครั้งนี่แหละเนาะเราก็ได้สกายบอร์ดแล้วครับทุกคนเราเหลือชุด เหลือชุดมา ลองดูว่าผมเราจะหมดกันไปกี่เพชรนะครับผมนะไป สุ่มเลยครับ ปั๊บ จะได้หรือเปล่า ชุดมาหรือเปล่า หรือยังไง โอ้โหรอบนี้ไม่ได้นะครับทุกคนเอาไปต่อไปต่อครับผมไป ปั๊บ อันนี้จะได้ไหม จะได้ไหม โอ้โหรอบนี้ก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับผมนะทุกคนเอาไปต่อกันเลยครับผมไป ไป ไม่ได้นะทุกคนโอ้โห เพชรเริ่มลดเริ่มลดแล้วครับไปครั้งต่อไปครับ ปั๊บ จะได้ไหม จะได้ไหมเอ่ย โอ้โหไม่ได้นะทุกคนโอ้โหเอาไหม เอาอีก จนกว่าจะได้อะ ปั๊บ ชุดมา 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 โอ้โหไม่ได้ฮะทุกคน โหเราได้โทเค็นมา60โทเค็นแล้วนะผมนะแต่เรายังไม่ได้ชุดแล้วไปต่อกันครับ ชุดจะออกหรือเปล่าชุดจะออกหรือเปล่าชุดจะโอ้ยออกกระเป๋า เฮ้ยเราได้กระเป๋าแล้วทุกคนนี่เราได้กระเป๋าแล้วเว้ย เอาดี เว้ยได้กระเป๋าแล้วครับโอ้โห ขาดแค่ชุดนะครับทุกคน เราขาดแค่ชุดอย่างเดียวแล้วครับ แต่ตอนนี้เรามี 60 โทเค็นแล้วนะ 100 โทเค็นเราก็จะแลกชุดได้นะครับผมแลกได้1เซตเลย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ โอ้โหไวจริงฮะ ไวจริงฮะ ต่อเลยแล้วกัน ชุดต้องมาแล้ว รอบนี้ชุดต้องมาแล้ว ชุดต้องมาแล้วไหม แล้วจะไม่มานะผมยังไม่มานะ ชุดยังไม่มาฮะ ไปต่อนะครับ แล้วยังไง จะได้หรือเปล่า อย่าแต่โอ้โห ไม่ได้ว่ะคนดู มันไม่ลงว่ะ มันไม่ลงว่ะ อ่ะ อีก5 ครั้งไป ปั๊บ ได้ไหม ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้แล้วทุกคนเริ่มละ เริ่มจะเกลือแล้วฮะ คนดู เอ้ย เราขาดอีก5โทเค็นนะทุกคน เราขาดอีก5โทเค็นเราก็แลกเปลี่ยนได้แล้วนี่ เดี๋ยวเราลองสุ่มนะ สุ่มไปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายครับ เราจะออกหรือเปล่า เผื่อมีโอกาสออกครั้งสุดท้าย ยังไง โอ้โห ไม่ออกนะครับ แต่เราได้โทเค็นมาแทนเนาะทุกคน นี่ เราไปดูแล้วก็ไปแลกกันเลยนี่ มีอะไรให้แลกบ้างเอ่ย มีชุด มี skin ปืนนะผมนะ skin ปืนก็น่าจะเป็น skin ปืนเก่าๆนะ ผมก็มีไปแล้วนะครับ ปืนนี้เนาะ แต่อันนี้ยังไม่มีไป เดี๋ยวเราแลกชุดกันเลย นี่ สุดยอดไปเลยครับ ได้แล้ว แล้วก็ได้ชุดมาแล้วปั๊บ แล้วก็เปิดไปแล้วไป เดี๋ยวเราลองไปแต่งตัวดูสักนิดหนึ่งนะครับผม ว่าจะเข้ากับอะไรบ้างนะครับผมนะ ชุดนี้จะเข้ากับอะไรบ้างเอ่ย เฮ้ย กางเกงนอน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไปทีละนิด อันนี้มันจะมีอะไรที่เป็นสีฟ้าฟ้าไหม เราต้องแต่งให้มันสีฟ้าฟ้าป่ะคน เอ้ย หน้านะ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ ตาไฟ ตาไฟนี่ เอาดี เอ้ย ต้องเปลี่ยนหมัดด้วยนะ คนดู ต้องเปลี่ยนหมัดด้วย อันนี้เราใส่หมัดนี้ หรือหมัดน้ำแข็ง เอ้ย หมัดน้ำแข็งเราไม่มี เฮ้ย แต่หมัดมังกรโนคูเนาะ คนดูว่าโนคูไปไป เอาเป็นหมัดน้ำแข็งแล้วกัน นี่ ดู เท่เลยนะ เอาดี มันก็เท่ไปอีกแบบนึงนะคนดู นี่ ใส่ผ้าปิดปากก็ได้นะครับผม เอ้ย ผ้าปิดปากก็เท่นะทุกคน ผ้าปิดปากก็เท่นะครับ นี่ เราแอคไป นี่ เอาดีเว้ย โอเคครับผมทุกคนใครดูกันมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผมนะใครที่จำเพชรพี่ได้ว่ามีเท่าไหร่ แล้วก็ลองหักลบดูนะผมนะว่า พี่ใช้เพชรไปกี่เพชรนะครับผมนะก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็ก่อนจะไปฝากอีกหนึ่งอย่างนะผมนะใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ขอสัก10ไลค์ได้ไหม10ไลค์10ไลค์โอเคครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมนะ spoil คร่าวๆนะ spoil นิดนึง จะมี ของที่เป็นแบบกระต่ายนะครับนี่ spoil นิดนึง spoil นิดนึงนี่ชุดนี้คนดูใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับผมนะจะเข้าวันที่15ถึงวันที่30นะครับผมนะถึงวันที่30สิ้นเดือนนี้เองโอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันครับไปแล้ว